เทศบาลทำส่วนหนึ่งชาวบ้านช่วยส่วนหนึ่งทุกคนช่วยกันปัญหาขยะก็จะหมดไป ทางเทศบาลตำบลรัษฎา ดำเนินการรณรงค์ว่าในสายถนนเทพขาเข้าขาออกอยากจะขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ข้างทางหรืออยู่ในซอยด้านๆใกล้เคียงเนี่ย ให้ช่วยกันเอาขยะมาวาง ไว้ในเวลาตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มนะครับแล้วหลังจากนั้นทางเทศบาลจะมาเก็บตอนกลางคืนเพราะถ้าเอาขยะมาทิ้งทั้งวันทั้งวันทั้งวันเนี่ยรถขยะเราเก็บเป็นเวลาแล้วถ้าเอาขยะมาทิ้งทั้งวันมันก็จะเห็นขยะเพ่นพ่านอยู่ริมถนนนะทั้งวันก็เลยอยากจะขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องว่าในเวลา หกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มให้เอาขยะมาวางนะครับที่วางก็คือวางตามถังวางในถังนะครับแล้วรถขยะก็จะมาเก็บเองเพราะถ้าวางกันทั้งวันเก็บทั้งวันมันมันเป็นไปไม่ได้แล้วเราก็จะเห็นขยะเพ่นพ่านอยู่มันจะเป็นภาพที่เป็นเมนหลักด้วยตรงนี้มันทำให้ให้ภาพลักษณ์มันดูไม่สวยแล้วก็มันจะดูเหมือนกับว่าขยะทางเทศบาลเนี่ยมีอยู่เต็มทั้งวันทั้งๆที่เขามาเก็บในเวลากลางคืนไม่ว่าที่ไหนครับ เขาก็ต้องเก็บเป็นเวลานะครับแล้วก็ในเวลาอย่างนี้เลยขอความร่วมมือว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่สองข้างทาง ของถนนเทพทั้งขาเข้าขาออกก็ขอให้ขอเน้นย้ำว่าขอให้เก็บขยะเอาไว้แล้วมาทิ้งในเวลาหกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม เทศบาลทำส่วนหนึ่งชาวบ้านช่วยส่วนหนึ่งทุกคนช่วยกันปัญหาขยะก็จะหมดไปทีนี้คุณไก่ก็มีความเห็นเพิ่มเติมในเรื่องของการจัดการขยะเนี่ยคุณไก่เชิญเลยครับ
ครับผมก็อยากให้ชาวบ้านนะครับ ทั้งหลายครับไม่ว่าเป็นชาวไทยพม่าว่าว่าต่างชาตินะครับ ช่วยกันก่อนที่จะเอาเศษขยะทิ้งลงถังครับ ช่วยเอาขยะเนี่ยครับ เทเราถุงดำพับถุงเรียบร้อย แล้วก็ใส่เทลงเศษขยะให้เรียบร้อย รถเก็บขยะเขามาเก็บก็เก็บเก็บง่าย เทแล้วก็ไม่หกที่ที่นำขยะ ทิ้งไม่ลงถุงแล้วก็ เทเรี่ยราดนี่ครับมันเกิดการไม่เกิดสกปรกส่งกลิ่นเหม็น ทั่วบริเวณทำให้ดูภาพแล้วมันไม่สวยงามนะครับ